ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักนะคะ ทั้งที่ไทยและที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็โซนในประเทศเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้นะคะ ลูกหลานใครยังไม่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ แนะนำให้รีบมารับวัคซีนที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะมีภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้เกิดปอดอักเสบหลอดลมอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้นะคะ ล่าสุดคุณหมอเจอน้องที่มีไข้สูง มีอาการชักเกร็งและมีอาการปวดศีรษะมากได้นะคะ จากภาวะติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆที่ได้รับวัคซีนนะคะ ยังไม่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะน้องๆทารกที่อายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้แล้วนะคะ 6 เดือนขึ้นไป ปีละ 1 ครั้งนะคะ แต่ถ้าน้องที่อายุน้อยกว่า 9 ขวบ ยังไม่เคยได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาเลย อายุมากกว่า 6 เดือนแนะนำฉีด 2 เข็มห่างกัน 1 เดือนนะคะ เพราะไข้หวัดใหญ่อะค่ะ มีไข้สูง อ่อนเพลีย กินไม่ได้ อาเจียน ไอน้ำมูกเยอะ เป็นแล้วสงสารลูกเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ รีบติดต่อมาได้หรือส่งสมุดวัคซีนมาให้หมอเหมียวช่วยดูได้นะคะ หรือทักมาทาง LINE @doctormeaw ได้เลยนะคะ ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอให้ลูกๆแข็งแรงปลอดภัยกันนะคะ